สี่ออยากเป็นอะไรบ้าง
เออแกรู้เลย แกรู้เลย
<laughs> แบบนั้นมันไม่ขำเนอะ
พี่ออเป็นนักนอนหลับพี่ออเป็นนักนอนหลับ
พี่ก้ามีสเปคผู้หญิงที่ชอบไหม
มี
อ่ะยังไงยังไง
ก็ว่าไม่จริงหรอกชอบคนอื่น
อ่ะ
น่าจะมีเยอะแหละเลือกไม่ถูกอ่ะ
ทะยานสู่สี่ล้าน subscribe เข้ามาแล้วกด sub ให้ด้วยนะ
สวัสดีครับ OhMyDad and สี่อวันนี้เป็นเป็นเรื่องของ
คิว แอน เอ
I'm on the next level.
จะตอบคำถามนะฮะที่พี่ๆถามมาจากทางบ้านพอเราไม่ได้เจอกันหลายปีปุ๊บเนี่ยอายุแต่ละคนก็เพิ่มมากขึ้นออเกสออเกสออเกสกี่ขวบละ
หกขวบ
หกขวบออกูเท่าไหร่
เจ็ด
ออก้า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดออกัส
สิบสอง
สิบสอง
สาม
ขึ้นสิบสามแล้วเหรอเฮ้ยเราห่างกันปีเดียวไม่ใช่เหรอแล้ว
ไม่ใช่หัวปีท้ายปี
แต่งงแงงหนึ่งขวบ
เหรออืมคำถามแรกเลยสี่สี่อโตขึ้นมาเนี่ยสี่ออยากเป็นอะไรบ้าง อยากเป็นอะไรครับ
นักฟุตบอล
งอเป็นนักฟุตบอล
โอเค
โอเคอยากเป็นอะไรคะ
นักวาดรูป
ทำไมถึงอยากเป็นนักวาดรูปคะ
เพราะว่าเกดวาดเยอะเอามาให้ดูไหม
อ่า
เกดวาดสวย
เหรอ
เอาเกดเอามาให้
เอาไปเอามาให้ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วเอาออกเพราะว่าเดี๋ยวเขาเขายังไม่ได้สนับสนุนเรา
ตัวอะไรอ่ะพึ่งเหรอเกส
เกสในฐานะเป็นศิลปินเอาเกสจะอธิบายแต่ละรูป
มันเป็นรูปภูเขา มีดอกไม้สีชมพู
นะ
ซากุระ
อะไรคือแรงบันดาลใจให้ออเกสวาดรูปนี้
เออ
คืออะไร
แรงบันดาลใจหมายถึงอะไรที่
ทำให้ออเกสโดนจิตโดนใจอยากทำรูป
เราอยาก เออโดนจิตโดนใจอ่ะแรงบันดาลใจอ่ะเออ
ไม่รู้
หรือว่าแรงบันดาลใจโดนจิตโดนใจหรือว่าพิสมัยอ่ะพิสมัยที่อยากจะวาดรูปนี้อ๋อเราวาดเองเลยอ่ะโอเคเก่งมากออก้าล่ะ
ออก้าอยากเป็นนักเจ็ตสกีกับนักบาสสองงานเลย
ออก้า สองงานเลย
สองงานเลย
แข่งทั้งเจ็ตสกีแข่งทั้งบาส
แข่งในเวลาเดียวกันถ้ามันแปลกนะเป็นอย่างเงี้ย ชุดเวลชุดเวล
ไม่ใช่
พี่ออโตขึ้นมาอยากเป็นอะไร
ออก้ารู้ พี่อออยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์
มันคืองานเหรอให้เดาให้เดา
ไอ้รู้เออแกรู้เลย แกรู้เลย
<laughs> แบบนั้นมันไม่ขำเนอะ
พี่ออเป็นนักนอนหลับพี่ออเป็นนักนอนหลับ
มี
พี่ออหลับตลอด
ใช่ อันนี้จริงๆบอกเลยพี่ออเนี่ยนะถ้าวันหยุด
พี่ออจะนอนหลับหลับดึกมากแบบแบบตีสี่ตีอะไรไม่รู้อ่ะ
แล้วตื่นกี่โมง
ตื่นห้าทุ่มเอ้ยไม่ใช่ดิใกล้เย็นเย็นอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลยวันหยุด
มีแต่หลับอย่างเดียว
อ๋อมีพี่บิมบีมถามว่าออกูจะตามรอยพี่ออก้าไหมครับ
ไม่อยากเป็นพี่ก้าเพราะพี่ก้าชอบแกล้ง
เอาแล้วไงทำไมชอบแกล้งน้อง
นะคุณเริ่มก่อน
ตอนนั้นอ่ะวันนั้นอ่ะ
พี่ก้าแกล้งน้องยังไงพี่พี่ก้าแกล้งน้องไงพี่
เล่ามา
พี่ก้าแกล้งน้องไงพี่
เล่ามา
เล่าออเกตด้วยสิ
ออเกสคิดว่าจะตามรอยพี่ออไหม
ไม่
ออเกตก็ตามรอยพี่ออแล้วพี่อออเกตเล่นเทนนิส
ตามทำไม
อ่ะ
เกตตามรอยพี่ออ
ก็มันดูสนุกแกก็เลยทำ
อันนี้อันนี้มันเรียกว่าตามรอย
แต่แต่เออ
ช่าง
เถียงเถียงไม่ได้เออช่างมัน เออเว้ยดีเว้ยเฮ้ยพี่แพรวถามบอกว่าสี่ออชอบเพลงอะไรมากที่สุดทีละคนนะทีละคนเอาใครตอบก่อน
โอเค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 
รู้แค่เลมอนอันนั้นอะ
เลมอนทรี
เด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 
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue blue sky.
วันนั้นเห็นร้องเพลงไอ้เนี่ย
คนจะเลยมีสิทธิ์ไหม
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่
เอออ่ะพี่ออชอบเพลงอะไร
เพลงของนนทนนท์ชอบเพลงชื่อว่าถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรักแล้วก็
นึกว่าบอกว่าทำ
คนใหม่
พี่จะได้มาเห็นฉันที่เป็นคนใหม่
พี่โซเฟียนะถามว่าน้องออกูดกินข้าวเยอะที่สุดกี่จาน
สอง
สองจาน
พี่โก้กินเยอะที่สุดในบ้านแต่
กูดกูดกูด
จ้าซะเหลือเกิน
มันจ้า มันจ้าซะเหลือเกิน แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
ถ้าให้เลือกออก้าทำธุรกิจของครอบครัวออก้าอยากทำร้านอาหารหรือธุรกิจความงาม
ร้านอาหารครับ
ทำไมอ่ะ
อาหารอ่ะเพราะเราสามารถกินได้แต่ความสวยงามเราไม่ถนัด
แล้วถ้าโตขึ้นมาออก้าเจอผู้หญิงที่สวยงามออก้าจะ
จุ๊บจุ๊บเหมือนป้าปลอมตัวเป็นคนอินเดียก็แม่
เออจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหม
ลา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  เออ
เดี๋ยวก็แม่
แล้วแม่กรีดเอ้า
แล้วพี่ก้าวก็นอนกับคืนแล้วก็ดูโทรศัพท์
แล้วแม่ก็กรีดลั่นเลยอ่ะ
กรีดลั่นเลยไม่มีคนช่วยแม่ พี่ก้า
นี่เดี๋ยวคำถามคืออะไรวะเนี่ย
พี่ก้าดูแต่โทรศัพท์
ทำไมคำถาม
คำถามคืออากูกินข้าวกี่จาน
พามาขนาดนี้ได้อ่ะถ้าไม่เกิดเป็นลูกของป้ากับแม่เนี่ยจะเกิดเป็นลูกของใคร
อาจจะเป็นลูกของโรนัลโดเนาะ ใครจะไปรู้อ่ะ
เกสจะเกิดเป็นลูกของใคร
โมเม
แล้วพี่ออ
หนูเกิดเป็นลูกบ้านนี้แน่เป็นลูกบ้านนี้แน่
นี่ อยู่เป็นอยู่เป็น คำถามต่อไป จากแฟนตัวยงพี่รัชดาพรพี่ก้ามีสเปคผู้หญิงที่ชอบไหม
มี
อ่ะยังไงยังไงพี่ก้าพี่ก้าชอบคนไหนชอบแบบไหนชอบผู้หญิงแบบไหน
ก่อนพี่ก้าชอบทูน่า
ใครคือทูน่า
เชียร์เราไง
สเปคหน้าตาเป็นไง
เขาก็แบบแบบไม่ได้เจอนานแล้ว
อ่ะออก้า
ตอนนี้ออก้ายังไม่มีสเปคต้องรอให้ออก้าประมาณแบบสิบสี่ถึงก้าจะรู้ชัดๆเลย
อ๋อออกัสคิดว่าออก้าชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้ชาย
ว่าไม่จริงหรอกชอบคนอื่น
อ่ะ
น่าจะมีเยอะแหละเลือกไม่ถูกอ่ะ
ถ้ามีแฟนออเกสจะพาแฟนมาเจอป้ากับแม่ไหม
มา
ถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้หนึ่งอย่างใครจะเป็นอะไร
โอเค หมาตัวเล็กๆแต่ตอนโตไปเป็นพิทบู
ออกู๊ด
เต่าน้ำ
ทำไมถึงอยากเป็นเต่าน้ำอ่ะ
เพราะมันอยู่ในน้ำแล้วก็น่ารัก
อ่า
มันเจ๋ง
แล้วพี่ออล่ะ
เกิดเป็นแมงกะพรุน
ทำไมอ่ะ
จะได้ประกาศอเกสถูกต้อง
ถ้าได้เป็นนายกอยากจะทำอะไร
ทุกวันเสาร์ให้โดนัทฟรี แบบโดนัทฟรีให้ทุกคน
สมมุตินะถ้าออกู๊ดถูกหวยออกู๊ดจะเอาเงินไปทำอะไร
สมมุติใช่ไหม
อืมใช่สมมุติ
สมมุติใช่ไหม
อืมใช่สมมุติ
สมมุติใช่ไหม
ใช่สมมุติ
สมมุติใช่ไหม
ถูกถูกต้องสมมุติไง
สมมุติใช่ไหม
สมมุติเลยสมมุติว่าถูกหวยอ่ะ
สมมุติใช่ไหม
สมมุติไง
มันเป็นเพียงสมมุติไงป๊า
ถ้าอีกห้าสิบปีพี่ออคิดว่าพี่ออจะมีอายุเท่าไหร่
อีกห้าสิบปีอะ
อายุเท่าไหร่กันบ้าง
อีกห้าสิบปีหนูก็หกสิบสามเลย
แล้วออเกสอ่ะอีก
เอาห้าสิบหกละกันเพราะว่าตอนนี้เกณฑ์หกขวบ
อ่ะออกู๊ดสมมติอีกห้าสิบปีออกู๊ดจะมีอายุเท่าไหร่
สมมุติใช่ไหม
โอเคพอแล้ว เออสมมุติว่าใครมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้อีก
สมมุติใช่ไหม
ใครชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันบ่อยๆใน YouTube ple nakorn Channel แบบนี้นะครับอ่ะสมมุติใครมีคำถามตั้งคำถามมาได้อีกเลยครับ
สมมุติใช่ไหม
เฮ้ยไปเถอะไป
แล้วก็